สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะอีฟก็อยู่หน้าทางเข้าค่ะ ของโครงการคอนโดสำหรับขายนะคะอีฟอยากให้เห็นบริเวณโดยรอบ ตรงถนนทางเข้าจะแบ่งเป็นสองเลน ขับเข้าขับออกก็สะดวกมากๆเลย ข้างหลังนะคะที่เราเห็นก็จะเจอกับพีคสปา ฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าผู้หญิงชอบความสวยความงาม หรือว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตัวมาทำสปาตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะตึกทางขวามืออีฟก็จะเจอกับทวินพีคกันก่อนนะคะ ซึ่งด้านในฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าสปา รวมถึงมีร้านคาเฟ่อยู่ใต้ตึกด้วยนะคะ แต่ว่าตึกที่อีฟจะพาไปดูอะค่ะ จะอยู่ด้านหน้าค่ะ จะเป็นตึกที่ใหม่นะคะ ที่เพิ่งสร้างมาประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ ที่มีชื่อว่า Peak Avenue ค่ะ และด้านหน้าที่ทุกคนเห็นจะเป็นพีคการ์เด้นฝั่งนี้เองเป็นของโครงการเดียวกันที่เขาทำมานะคะ ซึ่งในละแวกนี้บรรยากาศจะเงียบสงบมากเลย ผู้เข้าพักส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ แล้วก็มีชาวจีนเกาหลีด้วยนะคะอีฟรู้สึกคอนโดที่นี่นะคะ มีความเรียบง่ายมาก แล้วก็ทุกคนถ้าทุกคนเห็นที่เขาเดินผ่านอีฟไปนะเขาก็จะเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งตรง area ตรงนี้มันเดินไปไหนก็ใกล้ มันใกล้กับอะไรบ้างก็คือมันใกล้กับพันทิพลาซ่าแล้วก็ไนท์บาซ่าเพียง ห้า นาทีเท่านั้น แล้วก็ประมาณ สิบ นาทีเอง ถ้าเราใช้เท้าเดินนะคะ ก็จะเดินเข้าสู่ในตัวเมืองของคูเมืองเองนะคะ เป็นเมืองเก่าที่โอซิตี้นี่เอง ก็จะมีวัดวาอาราม แล้วก็มีคาเฟ่รวมถึงร้านอาหารต่างๆ มากมายด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าโครงการ Peak Avenue แล้วนะคะ ซึ่งด้านหน้านี้เองก็เป็นที่จอดรถส่วนหนึ่งนะคะ ก็มีที่จอดรถด้านในที่ใต้อาคารด้วยค่ะ เรื่องที่จอดรถนะคะ เราอาจจะเห็นว่าน้อยนะคะ แต่ว่ามันมีทางที่สีเขียวด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างอาคารรวมถึงใต้อาคารด้วย ซึ่งที่จอดรถเพียงพอแน่นอนค่ะ ถ้าเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอจุดกับล็อบบี้ค่ะ แล้วก็มี reception อยู่ทางด้านข้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวอีฟจะพาทุกคนไปดูห้องทางด้านบนกันเลยค่ะ ค่ะก่อนเราจะเข้าห้องตรงนี้ก็จะเป็นระบบคีย์การ์ด สามารถใส่รหัส password เข้าไปได้ด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่งโครงการ Peak Avenue นี้นะคะ มีอยู่ แปด ชั้นด้วยกันค่ะ มีอยู่ ยี่สิบแปด ยูนิตนะคะ ภายในห้องมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้าแปด ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้เป็นห้อง duplex ค่ะ มีอยู่ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ตอนนี้แล้วก็อยู่บริเวณด้านล่างนะคะ ซึ่งบริเวณชั้นล่างเนี่ยค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดหก ตารางเมตรค่ะ ถ้าเราเข้ามาเราก็จะเจอกับฝั่งรับประทานอาหาร ด้านหลังของอีฟก็จะเป็นฝั่งนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มาดูฝั่งซ้ายกันนะคะ ว้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวมีอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ใช้ครบทุกอย่างเลยค่ะ มีตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ รวมถึงมีไมโครเวฟและเตาอบนะคะ ฝั่งนี้เองนะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ มี built-in ที่เก็บของเยอะๆเลย มีทั้งด้านล่างและด้านบนนะคะ ด้านบนก็อาจจะเก็บไว้เป็นแก้วกาแฟอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้งานสะดวกมากเลยค่ะ ตรงนี้เองเป็นอ่างเอาไว้ล้างผักล้างเนื้อสัตว์นะคะ แบบฝั่งมีอยู่สองหลุมค่ะ ปะพร้อมหรือยังคะ เพราะว่าอีฟจะพาไปดูห้องนอนชั้นล่างกันก่อนค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ว้าว ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ ที่ทั้งห้องนั่งเล่นแล้วก็รวมถึงภายในห้องนอนนะคะ เจ้าของเขานะคะจะใช้เป็นสีฟ้าเป็นสีฟ้าครามนะคะ หรือว่าเป็น Indigo Style นั่นเอง ซึ่งของใช้นี้นะคะก็จะเป็นของ handmade ทำมือนะคะ มาจากในประเทศไทยเราเอง รู้กันหรือเปล่าจังหวัดอะไร เออ เป็นจังหวัดแพร่นี่เองค่ะ ใกล้ๆกับเชียงใหม่ ซึ่งราคาของมันก็แพงอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าเห็นตรงนี้นะคะก็จะเป็นพรมขนาดใหญ่ ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะว่าแพงมากแน่นอน เขาต้องใช้ความละเอียดในการปักเย็บถักร้อยนะคะ ฝั่งนี้เองนะคะก็จะทะลุมาถึงห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเขาได้แยกฝั่ง shower ไว้ แล้วมีที่กั้นประตูอย่างเรียบร้อยเลย เดี๋ยวอีปิดให้ดูนะคะนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเปียก ฝั่งนี้เป็นบริเวณของห้องน้ำค่ะ รวมถึงมีอ่างล้างหน้าอยู่ทางด้านนี้นะคะ ทางด้านหลังเป็นตู้เอาไว้เก็บของอเนกประสงค์ เราอาจจะเก็บเป็นพวกผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้าเอาไว้เป็นของใช้ในห้องน้ำ หรือจะเป็นพวกแชมพูยาสีฟันที่เราจะเก็บสต็อกไว้ใช้นะคะ ป้า นี่ ตรงนี้นะคะก็จะทะลุมาทางห้องนั่งเล่นอีกเช่นเคยค่ะ ตัวกระจกนี้เองนะคะ ก็สามารถทนความร้อนแล้วก็กันเสียงได้ด้วยนะคะ รวมถึงมีสองชั้น เราอาจอยากจะนั่งเปิดให้รับเทอากาศตอนกลางคืนช่วงเย็น ก็จะช่วยกันยุงกันแมลงไม่ให้เข้ามาภายในห้องเรานะคะไปเดี๋ยวเราออกมาดูบริเวณโดยรอบกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะปลูกต้นไม้เล็กๆน้อยๆในกระถางอาจจะเป็นแคคตัสเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถตกแต่งระเบียงของเราได้ หรือว่าจะทำเป็นห้อยได้นะคะ อีฟว่าบรรยากาศดีเลยทีเดียวค่ะ อืม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นบนกันแล้วนะคะ ตามกันมาค่ะ ถ้าทุกคนเห็น detail ตรงนี้นะคะ จะเป็นบันไดที่ขึ้นไปสู่ชั้นสอง เขาก็จะเป็นสแตนเลสค่ะ แล้วก็เป็นกระจกใสนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่บริเวณชั้นสองกันแล้วนะคะ แต่ว่าอีจะมาบอกถึง detail ถึงผนังตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นผนังแบบ double wall ค่ะ ซึ่งสามารถเก็บเสียงได้นะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะมาจากชั้นสองเราจะมองเห็นทางด้านล่างเนาะ ซึ่งเขาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนั่นเอง และส่วนฝั่งชั้นสองเองเราก็มีห้องนั่งเล่นเป็นของตัวเองเหมือนกันนะคะ ชั้นสองมีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ก็นั่งได้อย่างสบายเลย ตรงนี้เขาก็ตกแต่งด้วยสีฟ้าเห็นแล้วสบายตา ด้านหน้าเราก็มีทีวีนั่นเองนะคะ รวมถึงเขาก็จะมีไฟที่เขาติดไว้กับบนเพดานด้วยนะคะ เป็นไฟสีส้มไม่แสบตาเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนด้านในกันนะคะ ก่อนที่จะไปห้องนอนนะคะ อีกจะพามาดูห้องด้านหลังนี้ก่อน ซึ่งห้องตรงนี้นะคะ เราจะเอาไว้เก็บพวกเสื้อผ้ากระเป๋าของเรานั่นเอง ใหญ่มากให้ทุกคนเห็น มันใหญ่จริงๆ รวมถึงเราจะมานั่งแต่งหน้าทางด้านนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องสำอาง มีน้ำหอม มีอะไรเยอะก็จุของได้เยอะกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนด้านบนนี้เขาก็จะติดแอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครสนใจห้องดูเพล็กแห่งนี้หรือยัง ท่าน นี้เองก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคนประตูก็จะเป็นประตูสไลด์ค่ะ ว้าว ห้องนี้จะมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็รวมถึงอ่างล้างหน้าของเรามีถึงสองอ่างกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ฝั่ง shower ของเราก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ ที่เราจะมีที่ปิดกั้นนะคะ ไม่ให้น้ำนะคะ กระจายออกมาทางด้านตรงนี้นั่นเอง ว้าว ตรงนี้เองนะคะก็จะเป็นห้องนอนของเรานี้นะคะ เป็นขนาดใหญ่มากเลย รวมถึงเขาตกแต่งให้เราเพิ่มแล้ว นี่แล้วฝั่งนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นวิวเป็นต้นไม้สีเขียวที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถนั่งชิลได้ นั่งอ่านงาน อ่านหนังสือพิมพ์ จิบกาแฟตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ห้องนอนจะมีระเบียงเป็นของตัวเองเช่นกันนะคะ มาเราจะพามาดูฝั่งระเบียงกันนะคะ เพราะว่าระเบียงเนี้ยเขาจะเป็นที่เก็บแอร์ของเราเองด้วยเนาะ ว่าเป็นยังไงคะ ก็คือเรามีสองห้องนอนสองห้องน้ำ ซึ่งเรามีพื้นที่ส่วนตัวแยกกันโดยนะคะ รวมถึงแยกระเบียงให้ด้วย ก็อย่าเพิ่งรีบ skip นะคะ อย่าเพิ่งรีบแบบอย่าอย่าเพิ่งเทอีฟนะ เพราะว่าอีฟอะยังไม่ได้พาดูในส่วนที่ the best ของที่นี่นั่นก็คือส่วนกลางนะคะ ซึ่งส่วนกลางของที่นี่นะคะ จะมีค่าส่วนกลางเก็บเพียงแค่ แปดสิบเจ็ด บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนของส่วนกลางกันเลยนะคะ ไปดูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนกลางกันนะคะ ตอนนี้เราจะไปกันที่ชั้นหกกันค่ะ นี่ค่ะทางด้านหลังของอีฟนะคะ ก็จะเป็นส่วนกลางนะคะ เป็นยิมนั่นเองเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้นะคะ แล้วก็วิวโดยรอบเราก็จะมองเห็นดอยสุเทพทางด้านนี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศโดยรอบก็จะดีมากเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเห็นวิวดอยสุเทพด้วยป่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสระว่ายน้ำด้านบนกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชั้นบนสุดอยู่ที่ชั้นแปดนะคะ ด้านบนนี้เองนะคะเขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือ จะมีที่ให้เราจัดสำหรับทำกิจกรรมกลางแจ้งนั่นเองค่ะ ด้านหลังเราก็สามารถนั่งชิลได้นะคะ รวมถึงอาจจะนั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานค่ะ และเขาก็จะตกแต่งด้วยต้นไม้ด้วยนะคะ มีพื้นที่สีเขียว พร้อมกับวิวอันสวยงามนั่นเองค่ะ ก็เป็นวิวดอยสุเทพนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีอ่างจากุซี่นะคะ รวมถึงสระว่ายน้ำนะคะห้าคูณยี่สิบสี่ เมตรกันทีเดียวค่ะ ก็สามารถว่ายได้อย่างหนำใจเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวอีฟจะขอสรุปห้องดูเพล็กที่อีฟไป โชว์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นห้องสำหรับขายค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้าแปด ตารางเมตรค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ สิบสาม ล้าน ซึ่งประกอบไปด้วย สอง ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาชมห้องสามารถติดต่อทางเรามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ